ท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะครับตอนนี้
เอากุ้งเต้น5
ตามสัญญาณฮะตาชาญนำกุ้งมาส่งแล้วนะครับ
เอา5 ถุง พรุ่งนี้ เอากุ้งเต้นมาให้หนู
วันนี้จะเอาสองใครจะเอาสองถุง
สวัสดีค่ะตา
นู่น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 
หนูเป็นคนสั่งเองค่ะ
เออสองถุง
ยายสมรจองไว้
หนูอ่ะหนูของหนูก็2 ถุง
เออ
โอเคค่ะ
หมดยัง
หมดแล้วพอดี
แล้วพรุ่งนี้เอา5 ถุงนะ
เออเดี๋ยว 5 ถุงจะใส่ให้จะใส่
ตาชาญเอากุ้งมาส่งยายสมอนแล้วนะคะ
นะคะพรุ่งนี้เอา นะคะ
เห็นไหมอย่าถ่ายยายนะยาย
นี่นี่นี่นะคะนี่
วันนี้ เมื่อคืนนี้ว่าจะไปใส่
โอ้ กุ้งสวยมากเลยนะคะ ตาเดี๋ยว
เอาตังค์มา
ว่าจะไปเอา
จะทำกินตอน
จ่ายเดี๋ยวไปเอาตังค์
ใส่อาหารแล้วมันได้
นี้แหละ
จ่ายตาก่อนนะคะตังค์มาจ่ายตา
ใส่ ขอบคุณนะ
ตากุ้งมา
นะคะ
ครับ
ส่งแล้วนะคะ
ตาถุงเท่าไหร่
ถุงละ20 บาท
โอเค
เดี๋ยวนะ มาทางนี้นิดนึง
เช้านี้ตาได้ทั้งหมดกี่ถุงครับ
มาหา5 ถุง5 ถุง
เช้านี้ได้มา5 ถุงอะ
แล้วก็
โอ้
ขายไม่ได้ใส่อาหารมัน
ตากุ้งมาส่งยายสมอนแล้วนะ
อ๋อไม่ได้ให้อาหาร
ไม่ได้ใส่อาหารที่
อ๋อ
ตุ้มกุ้งนั่นนะ
อ่าอ่าอ่า อ่า
มานะ
ก็เลยมันถูกไม่เยอะ
อ๋อ
ปกติก็จะได้อยู่9 ถุง 10 ถุงถ้าใส่อาหารมัน
ครับ ครับ
ถ้าใส่อาหารให้มันนะ ต้องเป็นเอาข้าวจี
อ๋ออ๋อข้าวจี
เอาข้าวจี
ครับ
จีข้าวแล้วก็ใส่
อ๋ออ๋ออ๋อ
หานี่นะ
เดี๋ยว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 ตาหนูขอกดเอาตังก่อน
ยังไม่ได้ตังค์
กลับมาเลย
กุ้งก็ชอบกินข้าวจี่
ตา ฝากกล้องให้หนูด้วยค่ะตา
อะไรเมื่อวานลืมแล้วลืมซะ
ไม่ชอบกินมันนะฮะ
ยายสมอนชาแนล
ยายสมอนเนสเนล
โอเค
ยายสมอน
ยาย ตาแล้วหนูอะไรอ่ะ
ฮะ
แล้วหนูอ่ะชื่ออะไร
ก็น่ารักดีครับ
หนูอ่ะชื่ออะไร
ชื่อช่องอะไร ไม่รู้ <laughs> จำไม่
จำไม่ได้แล้วเนี่ย
ไม่แล้วหนูเรียกหนูว่าอะไรตาเรียกหนูอ่ะ
ได้ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเหรอ
ก็ไม่ค่าก๋วยเตี๋ยว
เรียกไหมคะหนูชื่อนัทนะ
นัด
โอเคนะ
ครับ
นี่ครับปูอันนี้100ของพรุ่งนี้5 ถุง
จำไว้เลย
จำไว้เลยนะ
มัดจำไว้เลย
มาจำไว้เลย
มาจำลงหน้า
เดี๋ยวตาไม่เอามาให้มาจำไว้เลยนะ
<laughs> ได้
ได้นะ
ตาจะมัดจำไว้ตาจะ
นะ
เขาเรียกกุ้งอะไรนะตา
ให้ได้ กุ้งฝอย
เขาเรียกกุ้งฝอยอ๋อ
กุ้งฝอย
เขาเรียกกุ้งฝอยนะครับ
เขาเรียกกุ้งเต้นนั่นแหละเนาะตาเนาะและไอ้สอง
เราเอาไปทำกุ้งเต้นหรือเจียวไข่ก็ได้นะเนี่ยกุ้งเนี่ยเจียวไข่อร่อย
นี่ นี่ นี่ดูนะตัวใสๆ
ทำยำก็ได้
นี่
อะไรก็ได้
นะ นี่นะ
ตาฝากช่องให้หนูด้วย
ตาชานะ
เจ๊นัดจะทำอะไรกินครับ
ยายสมอนชาแนล
เอามาค่อยเลยครับ
ยายสมอนชาแน
เอามาค่อยกินด้วย
อ่า
ลช่วย
ก็ไม่พลาดอยู่แล้วเราไม่น่า
ดันดันให้ถึงพันหน่อย
ดันช่องยายสมอนชาแนลหน่อย
จะถาม
เช้าหรือเย็นมา
นะมาใหม
ค่รับ
ใช่ ตารู้อีกว่ามาใหม่
โอ้เย็นเย็นเย็น
มาใหม่
ขอบคุณนะคะตา
เย็นก่อนนะเช้างานยุ่ง
มาใหม่
แล้วก็ช่อง
นะคะเช้างาน
ตากุ้งมา
อันนี้มาเก่า
ยุ่งนะ
ส่งนะคะ
อันนี้มาเก่าแล้วก็ช่องเสือพาไปด้วยนะตา
แล้ว โอ้เสือพาไปอีกด้วย
โอเค
<laughs>
ตา FC หวัดดี
เสือโคงอีกด้วย
FC หวัดดีตาชาญนะคะหวัดดีนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับนะครับนะครับนะครับเอากุ้งคืนไปนะ ของใครล่ะเนี่ย อ๋อของยายสมอนเหรอ
ของยายสมอน
ค่ะยายสมอนจ่ายตังค์แล้ว
ตา ของหนูนะช่องฟ้าหลังฝน Channel นะคะตาจำได้ไหมเนี่ย
ฝาหลังฝนเห็นอยู่เห็นอยู่
ชื่อยาวนะ
เห็นอยู่ใช่ไหม
เห็นอยู่ฝาหลังฝน
เห็นอยู่
ตาชานะกุ้งมา
เหรอ
หลายช่องตา
ส่งยายสมอนแล้วนะค
หลาย
จำ
ะ
ตา
อะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่
อ๋อนะ
เพราะว่าสั่งตาเมื่อ
นี่
นี่นะคะ
วานนะคะ
เมื่อคืนนี้ก็เห็นอยู่ช่องนี้
ครับผม
FC สวัสดี
ก็เห็นอยู่
ช่องมานาครับลุง
นะคะตาชาญนะ
<laughs>
มานาสตอรี่ครับผม
มานาสตอรี่
สตอรี่อะไร
มานามาไฮครับผม
เห็นอะไร
ยายสมอนชาแนลนะมานา
ตา เห็นคนนี้ใช่ไหมที่
เห็น
เห็นคนนี้ใช่ไหมที่ตัดไม้
ไม่เอ้
โอ้ย
แหม
ยว่าไม่ว่าสิ
รู้ไหมนะนี่นะ
ไม่ว่า ไม่มีใครทานหรอก
นี่นะ นี่นะ
ขอบคุณนะคะตา
ครับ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 
ขอบคุณที่เอาตาเอากุ้งมา
ครับ
ตัดเอานะตัดเอานะ
ส่งยายสมอนแล้วนะค
ครับ
เอาสดๆ
ะ กุ้งเต้นสดๆอยู่เลย
ครับ
พรุ่งนี้ค่อยเอามาให้หนูตอน
นะคะ เดี๋ยวจะทำให้กินนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
เช้าเนาะ
ทำอะไรดีเมนู
จะทำยำไหมหรือว่าจะทอด
จะไปน้า 100ตอนเช้า
ใส่ไข่ชุบแป้งทอดก็ได้นะใส่
ตาที่บ้านที่สวนมี
อืม
เครื่อง
ไอ้นี่ไหม
ใส่พริกแกงนิดนึงอะนะ
กะเพรา
อืม
ใบกะเพรา
อร่อยนะ ได้หลายแผ่นอยู่นะ
เออพรุ่งนี้ตามให้หนู20 บาทเด้อ
ซื้อฟูจิมาใส่
ครับ
เอากะเพราให้ 20อ๋อ
โอ้ยให้ฟรี ให้ฟรีกะเพราน่ะ
ไม่เอาต้องเอาตังค่าแรงเก็บ
เออ
เอามาให้หน่อยหนูจะไว้ผัดอะไรหน่อยนะ
ครับ
ครับขอบคุณนะแม้ที่เก็บตังค์นะคะเดี๋ยวก่อนนะคะนี่นะดูที่เก็บตังค์ตานะ
เอานะ
นี่นะคะที่เก็บตังค์ที่ซ่อนเมีย
โอ้
นี่ที่ซ่อนยายใช่ไหมตา
ตอนนี้
ไม่
ฮะ
ไม่มีความลับแล้วนะ
ฮะ
เนี่ยไหนตาดูหน่อย
ฮะ
จะเอาไว้ซื้อหวยจะเอาไว้
โอ้จะไว้ซื้อหวยนะ
โอ้ ไหนตาดูก่อน
นี่นะคะเอา
โอ้โห
จะเอาไว้ซื้อ
ไว้ซื้อหวย
คลังเงินตา
หวยจะเอาไว้
นะ
นะนี่
ซื้อหวย
เก็
คลังเงินตานะคะ
ก็ไปแบ่ง
บหนียาย
ดูสิ
ไป
นะ
รู้แล้ว
แบ่งยายด้วยไปแบ่งยาย
รู้แล้วว่า
ขอ
ด้วย
ตาเก็บไว้ตรงนี้
ไปแบ่งยายด้วยนะคะไปแบ่งยายด้วย
ไปแบ่งยายด้วย
ระวังใครยืมรถไปแล้วเงินหายนะตา
สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะขอบคุณ
ไม่หายหรอก
แล้วใครยืมรถไปแล้วเงินก็หาย
ที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะครับ
ตาที่บ้าน สวยไหม สวยปะ